Strategically located in the growth triangle of Asia Pacific, with excellent multiple access via sea, air and road networks,
ทางการ มาเลเซียทุ่มงบ ประมาณ กว่า สองหมื่นแปดพันล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อพัฒนาเขตอีสกันดาร์
well connected to all corners of Asia
ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐยะโฮ
and the globe,
ทางตอนใต้ของ
will arise the largest trade and expo city part of Malaysia's premier free trade economic hub of Iskandar, with dynamic components integrated side by side
ประเทศให้กลายเป็น เขตเศรษฐกิจขนาดใหญ่ บนพื้นที่ที่มากกว่า ประเทศสิงคโปร์ถึง สาม เท่า โดยสถานที่แห่งนี้จะ เป็นทั้งศูนย์กลางทางเศรษฐกิจศูนย์อุตสาหกรรม
to create a landmark investment like no other.
และ แหล่งท่องเที่ยวครบวงจร
This is the vision of a global trade epicenter of supply chains, leisure and technology converge.
อีกทั้งยังเป็นที่อยู่อาศัยของประชากร อีกเป็นจำนวน มาก ที่อาจจะอพยพมาตั้งถิ่นฐานในอนาคต
A world-class trade, logistics and
A custom-built ecosystem
โดยรัฐบาลมาเลเซีย ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเขตอีสกันดาร์จะช่วยพัฒนา
shaped to accelerate the growth of industrial range of strategic resources
ให้เศรษฐกิจของมาเลเซียเติบโตขึ้นยิ่งกว่า นี้เพราะเขตดังกล่าวจะเป็นที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรมมากมายทั้งโรงงานของมาเลเซียเองและจากสิงคโปร์
right at your fingertips. From world-class services to strategic facilities,
เพราะว่าตอนนี้บริษัทยักษ์ใหญ่จากสิงคโปร์จำนวนมาก
our facility to unparalleled hard
ต่างก็สนใจเข้ามาตั้ง โรงงานในพื้นที่ดังกล่าว
and soft infrastructure.
เนื่องจากที่ดินที่มีราคาถูกกว่าในสิงคโปร์ถึงเกือบหนึ่งในสาม ประกอบกับค่าจ้างแรงงานที่คิดเป็นครึ่งหนึ่งของค่าจ้างในสิงคโปร์ รวมถึงทำเลที่ตั้งของอิสกันดาร์
Unleash your full potential
ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้โรงงานและบริษัทสัญชาติสิงคโปร์ทั้งหลาย
in an all-round conducive working environment.
เตรียมย้ายฐานที่ตั้งมายังมาเลเซีย
Biotech Assertive ideas, innovation, collaboration.
นอกจากโรงงานอุตสาหกรรมแล้วทางการมาเลเซียยังพัฒนาให้อีสกันดาร์เป็นที่ตั้งของคอนโดมิเนียมหรูและหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ รวมถึงโรงเรียนและมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อคอนโดมิเนียมและบ้านนั้น นอกจากจะเป็นชาวมาเลเซียแล้ว ยังมีชาวสิงคโปร์อีกเป็นจำนวนมาก ที่มาจับจองเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ในอีสกันดาร์แม้ว่าในขณะนี้ราคาของคอนโดมิเนียมในอิสกันดาร์จะสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ชาวสิงคโปร์ส่วนใหญ่ก็ยังยอมที่จะลงทุน เพราะเมื่อเทียบกับราคาอสังหาริมทรัพย์ในสิงคโปร์แล้ว การลงทุนในอิสกันดาร์ถือว่าคุ้มค่ากว่ามาก และที่สร้างความประหลาดใจให้กับใครหลายคนก็คือโรงเรียนเอกชนชื่อดังของอังกฤษ อย่าง Marlborough College ก็เตรียมการที่จะมาเปิดสาขาในอิสกันดาร์เช่นกัน ซึ่งในขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างอาคารเรียน และคาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในเดือนหน้า
In Medini, at the heart of the vibrant metropolis of Iskandar Malaysia,
ทั้งนี้มาเลเซียเป็นประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวัน
where living, lifestyle, and business converge.
ออกเฉียงใต้ที่มีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่
The studios are well supported by Media at Medini,
สูงขึ้นอย่างต่อ เนื่อง โดยการลงทุนพัฒนาเขตอิสกันดาร์ในครั้งนี้
a purpose-built ecosystem of businesses and amenities strategic to the film and creative industry.
แม้จะต้อง ใช้งบประมาณ มหาศาลแต่รัฐบาลมาเลเซียก็มั่นใจ ว่าผลตอบแทนที่ได้รับนั้นคุ้มค่ากับการลงทุนอย่างแน่นอน
Spanning eighty acres and how